อ่ะ
ยังยัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับนี่ มาดูเจ้า
เจ้าอะไร
ไอ้แคท เอ็ม เอ็ม นี่แคท เอ็ม เอ็ม โอ้ยางรถเยอะแท้ ฮะ
ไม่ได้
โอ้แรงอยู่นะนี่
เอ๊ะ
แต่ตัวเล็กไง
หมดภาพแล้วแบบนี้ เนาะ
โอ้ บ่ได้ดอกถ้าไม่ขนาดนี้เขาไม่ทิ้งเราดูไปอ่ะ โอ้แรงอยู่ อ่ะดูเจ้า เอ็ม เอ็ม สามสิบ
จะเอารถมาขนแล้ว เอามาดิ มันต้องตัดไม้ให้มัน ขาดก่อนมันยาว
โอ้ได้งานดีนะนี่ โอ้เร็วแล้วนี่ อ่ะแรงอยู่แรงอยู่
ผมว่าเหมือนรถไอ้แม็กนั่นนี่เนาะ
ไม่รู้ต้องถามเขาเอามาจากไหนเนี่ย <laughs>
เขาบอก
นะ
เดิมๆนะคนว่า
เออก็ยังแรงอยู่
เออ
แรงอยู่เนาะ
แรงอยู่
เออ เออแป๊บเดียวเองอ่า จัดไปจัดไปโอ้ แรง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 
เรือมามา
อ่ะ โอ้โอ้
แรงนะรถเรา
เออถือว่าแรงอยู่ ใช้ได้ใช้ได้
เยอะไหมฝั่งนี้ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แต่ก็ต้องม้วนๆหน่อย ไม่งั้นคนยากเนาะ
ยากเลยอย่างนี้เนาะ
เออยากแล้วเนี่ย หรือเว้ยเนี่ยพ่อนี่เนาะ ร่างมันยาว อ้าวนี่เจ้าแคทกลายพันธุ์ อ๋อ รถทีมงานนะครับ ไม่รู้ขนไปทิ้งนี่ไม่รู้เขาจะขนไปที่ไหน วันนี้รถเยอะนะครับ ก็รายได้ก็ถือว่าโอเคครับ พอกินพอใช้พอซ่อม โอ้โอ้ รถคันเหลืองนี่รู้สึกว่าโอ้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  รู้สึกว่าจะแรงนะ รถสีเหลืองเนี่ย <laughs> เอาเอาเอา ฮึดเอาดันก่อน เอออยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้กับความแรงไง ถือว่าแรงใช้ได้เลย อ๋ออ๋อ อันนั้นน่าจะรากต้นเต้ สวิงแรงอยู่ โอ้ ถือว่าเร็วกับเจ้าเหลืองนะ เจ้าเหลืองป๊ายันนี่ เฉยเฉย ก็ไม่ถือว่าช้ามากนะ แต่นี่รู้สึกว่าไวว่าวูบวาบเลย ถือว่าป๊ายันนี่โหดแล้วเสี่ยบอมโหดแล้วเนี่ยอันนี้ยังโหดไว โอ้ แรงแรงแรง วันนี้มีที่มีทางนี่ก็ต้องรีบถางรีบทำอะไรนะครับ ไม่งั้นนี่ภาษีที่ดินว่างเปล่านี่ จะเยอะ จะต้องเสียภาษีมากเกินนะครับ เจ้า เอ็ม เอ็ม สามศูนย์ แปลงโฉมเป็นแคท เอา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  โอ้โหแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ แต่แรงแรงต้อง ระวังกระบอกด้วยเด้อระวังแกนกระบอกลายนะ เพราะว่ากระบอกแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ใช่ถูกถูก อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ โอ้ ผลออกก็หลายเที่ยวอยู่